ไม่ขับเราก็รู้ เนี่ยมันขับรถมันก็อันตรายเหมือนกันนะ GPS เมื่อก่อนนี้ฮิตมากเลยตอนหลังไม่เห็นมีใครไม่ค่อยมีใครใช้แล้วพาคนไปหลงเข้า เขาตรงอย่างเดียวอะเขาไม่มีเลี้ยวอ่ะ บางทีแม่น้ำก็ลงไปเห็นไหมที่คนตกแม่น้ำอ่ะ นี่เราดูข่าวอ่ะ ขับรถนี่ก็เนาะ ต้องเช็คต้องอะไร เล่าแล้วก็ <laughs> หลายเรื่อง <laughs> อันตรายขอบคุณนะคะที่มาฟังกัน <laughs> เป็นไงคะกำสวนสีปาดเนาะข้าไม่เป็นข้าไม่เป็นนะทดสอบมันเป็นเรื่องเล่านะไอ้เรื่องข้าไม่เป็นเนี่ยเรื่องอื่นมันอาจจะจริงก็ได้แต่ข้าไม่เป็นนี่เล่าให้ฟังนะขำๆ <laughs> เอาใส่กรงนะ <laughs> สีปาดจะออกมาได้ยังไงวะเนี่ยอยู่ในกรงแล้วน้ำก็ขึ้นมาขึ้นมานะถ้าเกิดไม่ถ้าออกมาไม่ได้สีปาดก็ตายอยู่ตรงนั้นแหละพอน้ำมันทะเลมันก็ค่อยๆขึ้นขึ้นมาเต็มที่เลย <laughs> บังเอิญได้สำเภาจีนมาพอดีเลยสีปาดตะโกนสุดเสียงข้าไม่เป็นข้าไม่เป็นข้าไม่เป็น <laughs> ไอ้สำเภาจีนด้วยอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยแต่งตัวก็ดีเนี่ย มีแหวนพงแหวนเพชรด้วยนะ <laughs> ก็ถามไล่เลียงถาม <laughs> สีปาดก็เล่าให้ฟังเนี่ยจะให้เขาเป็นกษัตริย์ <laughs> ไอ้นั่นก็เป็นเองเลย <laughs> เข้าไปอยู่ในกรงแทนสีปาด <laughs> แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า <laughs> ใส่ชุดแทนสีปาด <laughs> สีปาดออกมาเป็นเฉยเลย <laughs> ได้สำเภาจีนไปอีกสำเภาหนึ่ง <laughs> ได้ของทั้งสำเภาจีนเลยค่ะเห็นไหม ความฉลาดน่ะ <laughs> ได้สมบัติทั้งลำเลยเพราะว่าสำเภาจีนนั้นเอาของมาขายใช่ไหม <laughs> เล่า <laughs> สวัสดีค่ะคุณ อะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษต้องอ่านเรียงตัวเลยนะ ซีซีเลซีเลจอ Official เหรอคะ ซีเลซีเล ซีเล Official เคยเห็นใน เคยเห็นใหญ่ โอ๊ยตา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 ยคุณ <laughs> อันนี้มันคนละที่ <laughs> โอเคนะ <laughs> ตายตายตายมาผิดมาผิดทางหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> ผิดทางแล้ว <laughs> แต่ก็ไม่ว่ากันนะ ไม่ว่ากัน <laughs> อ๋อชื่อเอลค่ะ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  <chuckles> ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณ <laughs> <laughs> อย่าเลยค่ะรุ่นแรกแย้ม <chuckles> หาหาอ้อๆเถอะค่ะ ขอแนะนำอ้อๆค่ะ <laughs> รุ่นนี้กระดูกกระเดี้ยวไม่ค่อยจะดีแล้วนะคะ <laughs> ขอแนะนำเด็กๆนะคะ <chuckles> ขอนำเสนอเด็กๆ <chuckles> นะคะ <chuckles> จะได้มีความสุข <laughs> <coughs> รุ่นนี้ได้แต่ไปทานก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวแหละ พาไปกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> อย่างอื่นคงไม่ได้หรอก <laughs> กระดูกกระเดี้ยวไปหมดแล้วค่ะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ <laughs> ขอนำเสนอเด็กๆนะคะ16 17น่ะ15ยกยกเปรียบดังนกน้อยเริ่มหัดบิน ระวังลมแลลิ้นใครได้บินก็บินตกรู ยังอ่อนไว้แท้เพศอ่อนแอนะแม่หนูหนู อีกหน่อยดาวร้อยหมดรู้คงได้รู้ผู้ชายไม่มอง <laughs> ขอแนะนำ15หยกหยก <chuckles> นะคะ <laughs> ให้กำลังใจนะ <laughs> สวัสดีทั้ง71ท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ มาคุยกัน <laughs> ข้าไม่เป็นข้าไม่เป็น <laughs> เล่าให้ฟังนะ